Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จงสัตย์ซื่อในการใช้ทุกสิ่ง สดุดีบทที่ 8 ข้อที่ 6 พระองค์ทรงใช้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขา พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งธรรมชาติและทรัพย์สิ่งของ เราจึงอยู่ในฐานะผู้อารักขา ไม่ใช่เจ้าของสักสิ่งในโลกนี้ เราเป็นเพียงผู้จัดการทรัพย์สินของเจ้านาย พระเจ้ามอบสิทธิอำนาจให้เราเป็นผู้อารักขาทรัพย์สินเงินทองของพระองค์ในโลกนี้ เราจึงต้องสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบไว้ในการดูแลของเรา ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ร่างกาย เงินทอง บ้านเรือน รถยนต์ สิ่งของทุกอย่าง โดยเราจะใช้สิ่งที่พระเจ้ามอบกับเราอย่างมีคุณค่า อย่างชาญฉลาด ใช้เงินอย่างเกิดประโยชน์ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่เพียงแต่เราจะสัตย์ซื่อต่อทรัพย์สินของเราเอง เราก็ต้องสัตย์ซื่อในทรัพย์สินอื่นๆด้วย เช่น เราต้องใช้ไฟฟ้าในสำนักงานอย่างประหยัด เราจะต้องรักษาความสะอาดของสาธารณสมบัติด้วย เพราะทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า เมื่อเราสัตย์ซื่อ พระเจ้าจะทรงให้รางวัลตามความสัตย์ซื่อของเรา โดยไม่ขึ้นกับจำนวนมากหรือน้อย เพราะแต่ละคนจะมีเงินทอง ความสามารถที่ไม่เท่ากัน แต่เราจะใช้สิ่งเหล่านั้นสัตย์ซื่อหรือไม่ วันนี้ทุกสิ่งที่เรามีและทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเป็นของพระเจ้า เราจะต้องใช้ทุกสิ่งอย่างสัตย์ซื่อ เพื่อเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว พระเจ้าจะทรงมอบสิ่งที่เป็นของเราให้กับคนที่สัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ